เชิญครับ ประจำที่ครับทำใจหายใจลึกๆครับรอบชิงชนะเลิศครับการแข่งขันโต้วาทีครับรอบนี้รอบชิงชนะเลิศครับเอาไม้เด็ดเอาคำโต้แย้งกันมานะครับงัดข้อมูลลึกๆนะครับเชิงสถิติเชิงวิชาการและก็เชิงที่มาโต้กันนะครับแล้วก็เอาข้อมูลหลักของผู้ตรงข้ามนะครับถ้าพร้อมแล้วครับ สำหรับในการแข่งขันโต้วาทีชิงชนะเลิศอำเภอบางสะพานนะครับในยติที่ว่า วัยรุ่นกำลังเผชิญปัญหามากกว่าเป็นตัวปัญหาครับขอเชิญตัวแทนฝ่ายเสนอครับเชิญครับปรบมือต้อนรับฝ่ายเสนอครับ
ค่ะแล้วก็จะมาต่อกันในยในยติที่ว่าวัยรุ่นนะคะกำลังเผชิญปัญหานะคะมากกว่าเป็นตัวปัญหานะคะ ตามพจนานุกรมนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานของปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะได้ให้ความหมายของคำว่าวัยรุ่นเอาไว้ว่าวัยที่มีอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีบริบูรณ์นะคะ คำว่าเผชิญนะคะหมายถึงปะทะชนกันแล้วก็ประสบนะคะคำว่าปัญหาหมายถึงข้อสงสัยหรือว่าการขัดข้องนะคะในปัจจุบันนะคะพวกวัยรุ่นอย่างพวกเรานะคะต้องเผชิญปัญหาแบบเยอะมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการศึกษานะคะหรือว่าปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวนะคะมักจะเกิดจากความไม่เข้าใจของคนในครอบครัวค่ะ แบบพ่อจะเอาอีกอย่างหนึ่งแม่จะเอาอีกอย่างหนึ่งลูกก็ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ดิฉันนะคะขอยอมรับตรงๆว่าดิฉันก็มีปัญหาครอบครัวเหมือนกันค่ะแต่ดิฉันนะคะก็คือพูดกับแม่ตรงไปเลยค่ะว่าแม่ถ้าแม่ทำแบบเนี้ยแม่ทำแบบนี้ได้ไหมแบบเออหนูเป็นแบบนี้นะแม่ทำแบบนี้ได้ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องอะไรนะคะก็คือปรึกษาได้เลยค่ะไม่มีแบบว่าจำกัดอะไรเลยค่ะคือวัยรุ่นในสมัยนี้นะคะกล้าที่จะเผชิญปัญหามากกว่านะคะแล้วก็เรื่องการศึกษานะคะ การศึกษาไทยในสมัยนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นนะคะ คือว่าการศึกษาไทยเนี่ยอยู่อันดับรั้งท้ายที่สุดนะคะทั้งที่เราเนี่ยเรียนหนักสุดแล้วก็แบบเรียนหนักสุดไม่ว่าจะเป็นแบบคาบชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะคะหน่วยกองเศรษฐศาสตร์นะคะหรือว่า อี ไอ ยู นะคะจัดอันดับให้ฟินแลนด์นะคะคืออันดับหนึ่งในเรื่องด้านการศึกษาส่วนไทยนะคะอยู่ในอันดับที่สามสิบเจ็ดค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือปัญหาที่เราเนี่ยไม่ได้ก่อแต่เราต้องมารับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเรานะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าพวกเรานะคะมีการกล้าเผชิญปัญหามากขึ้นโดยการที่เราเนี่ยออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนะคะอย่างที่เห็นค่ะดิฉันนะคะจึงขอยืนยันว่าวัยรุ่นในสมัยนี้นะคะกล้าเผชิญปัญหามากกว่าเป็นตัวปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ
ครับฝ่ายเสนอเขาบอกนะครับ ตัวเยาวชนเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนเผชิญปัญหานะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวปัญหานะบางครั้งเนี่ยวัยรุ่นเจอเผชิญปัญหามากมายแต่ว่าถ้าเกิดบอก ตัววัยรุ่นเนี่ยเป็นตัวปัญหาก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวัยรุ่นกำลังเผชิญปัญหาอยู่นะครับสำหรับในช่วงนี้สำหรับเรียนเชิญครับผู้ นะครับตัวแทนของฝ่ายค้านครับจากบางสะพานวิทยาครับ
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีฝ่ายเสนอทุกท่านนะครับ ผมนายชยานนท์คงคากุลหัวหน้าฝ่ายค้านครับ วันนี้เรามาโต้วาทีกันในญัตติที่ว่าวัยรุ่นกำลังเผชิญกับปัญหามากกว่าเป็นตัวปัญหา จากญัตตินี้ผมเห็นว่าวัยรุ่นเป็นตัวมากเป็นตัวปัญหามากกว่าครับ แต่ก่อนอื่นผมขอให้ความหมายของคำว่าวัยรุ่น ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานว่าวัยที่มีช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีบริบูรณ์ครับซึ่งวัยซึ่งวัยที่มีอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีนี้นะครับ เป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากลอง ทะเยอทะยาน อยากเก่ง อยากเด่น อยากดัง อยากนำในทุกๆเรื่อง แต่บางทีอาจจะลืมไปถึงความถูกต้อง และบริบททางสังคม กฎหมาย การละเมิดสิทธิต่างๆ มากมายครับ ดังนั้นนะครับ วัยรุ่นจึงเป็นตัวปัญหาอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับ และจากที่ฝ่ายเสนอนะครับ ได้พูดมาว่าระบบการศึกษาไทยนะครับ ผมขอแย้งครับว่า มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ว่าคุณจะมีการวางแผนหรือแก้ไขปัญหาในชีวิตเข้ามาอย่างไร คุณจะบอกว่าสิ่งที่เข้ามาเป็นปัญหาสำหรับวัยรุ่นไม่ได้ครับ ทุกคนเจอปัญหาหมดครับ ในการใช้ชีวิตในการเรียนในการทำสิ่งต่างๆครับ แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณในการจัดสรรเวลาการแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ดังนั้นปัญหานะครับมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองครับ ที่คุณคิดว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาครับ เพราะจริงๆ ทุกคนเผชิญกับปัญหาเหมือนกันหมดในการใช้ชีวิตครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมขอพูดในเรื่องของวัยรุ่นครับ อยากรู้อยากลอง เช่นการขับขี่รถบนท้องถนน ขับรถบิดกันแม่นแม่นแม่นมันสนุกเอาฮามากเลยครับ แต่คุณรู้หรือไม่ครับ บางทีการที่คุณแข่งขันกัน คุณอาจจะละเมิดข้อกฎหมายโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว นั่นเลยครับ เป็นการที่คุณเป็นตัวปัญหาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับ เพราะอะไรครับ คุณขาดการไตร่ตรอง ขาดการคิดวิเคราะห์แยกแยะเองครับ เหตุและผลบรรทัดฐานของสังคม ดังนั้นนะครับ วัยรุ่นจึงเกิดปัญหาที่เป็นตัวปัญหามากเลยครับ ในสังคมไทยนะครับ ในปัจจุบัน และอีกประเด็นหนึ่งครับ ผมอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องนะครับ วัยรุ่นนะครับเป็นปัญหาอย่างไรครับ เช่นระบบการศึกษาของไทยนะครับ การมีเรื่องเรื่องเพศนะครับ ผมจะ ก็วัยรุ่นน่ะเป็นการรู้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่บางทีแอบไปอยู่ด้วยกันสองต่อสองและทำกิจกรรมที่มันไม่เหมาะสมอะครับ ดังนั้นนะครับมันต้องได้รับการศึกษาแล้วก็ได้รับความคิดที่รอบคอบเพื่อที่จะไม่ไปเป็นตัวปัญหาไงครับ ดังนั้นนะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับว่าวัยรุ่นเป็นตัวปัญหามากกว่าเผชิญปัญหาในปัจจุบันขอบคุณครับ
นะครับผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่าวัยรุ่นเนี่ยตัวปัญหาเลยนะไม่ได้คิดไตร่ตรองไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาวัยรุ่นเนี่ยมันหลากหลายนะครับตัวปัญหาแน่นอนสำหรับวัยรุ่นครับขอเชิญครับผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้สนับสนุนหมายเลขหนึ่งนะคะ จะบอกว่าที่อยากรู้อยากเก่งอยากลองเนี่ยวัยรุ่นนะคะ มีสารโดพามีนค่ะ ซึ่งสารนี้ส่งผลจากกระทรวงสสวทนะคะ ได้ระบุว่าสารนี้เป็นสารที่หลั่งออกมาเมื่อ เพื่อกระตุ้นความตื่นตัว ส่งผลต่ออารมณ์ ให้เรามีสมาธิมากขึ้น วัยรุ่นนะคะเขาอยากมีภาวะเป็นความเป็นผู้นำถ้าอย่างนั้นเราเกิดมาเราปฏิบัติตามคนรุ่นหลัง ประเทศก็ไม่พัฒนาหรอกค่ะ เกิดมาคิดเหมือนกันอ่ะเราเกิดคิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน ฉะนั้นมันก็อยู่ในเส้นระนาบเดียวกันค่ะ คือไม่พัฒนา แล้วก็ที่บอกว่าขับถนนแว้นแว้นแว้นคือมันเป็นแค่บางกลุ่มกรุณาอย่าเหมารวม คนที่ดีมีเยอะแยะไป นั่นคือการที่คุณมองจุดดำบนผ้าขาว ซึ่งผ้าขาวนั้นมีพื้นที่กว้างมาก แค่จุดจุดเดียว คุณไปมองจุดจุดนั้น คุณก็เห็นความผิดพลาด กรุณาให้ความสำคัญกับคนที่เขาทำตัวดีอยู่แล้ว คุณสรรเสริญเขามั่งเถอะค่ะ แล้วก็ การมีเพศสัมพันธ์ ก็อย่างที่ในหัวข้ออื่นๆได้บอกไป เราเรียนรู้ที่จะป้องกันแล้ว ในเมื่อเขาบอกว่ามีกฎหมายการทำแท้งออกมาแล้ว แม่ที่ไม่พร้อม ลูกที่มีปัญหา เขาก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนกันใครมั่งล่ะคะ อยากจะท้องในวัยเรียน คุณคะกรุณาทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า ประเทศมันต้องพัฒนาเพราะคนรุ่นใหม่ค่ะ คนรุ่นเก่าคือต้นแบบของคนรุ่นใหม่ ที่เขามาปรับใช้พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นไปอีก ด้านการศึกษาไทย การศึกษาไทยเนี่ยเขาวัดในระดับโลก โลกหมายถึงว่าเขารวมผลของทั้งประเทศมา ไม่ใช่แค่โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง คุณอย่าบอกว่าโรงเรียนนี้การศึกษาไม่ดี การจัดการศึกษาไม่ดีเลยทำให้ประเทศไม่ดี คุณคะกรุณามองในภาพรวม ภาพรวมคือ คุณไม่มองจุดจุดใดจุดหนึ่ง และดิฉันขอยืนยันค่ะว่าวัยรุ่นกำลังเผชิญปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝ่ายค้าน อย่ามองแค่จุดจุดใดจุดหนึ่ง อย่าเหมารวม ว่าวัยรุ่นเนี่ยมัน มันเป็นที่เหมารวมว่ามันมีปัญหา และผ้าขาวเนี่ยแค่จุดดำจุดเดียวเนี่ยคุณไปคิดบอกว่าเฮ้ยมันมหาศาลเพราะฉะนั้นไม่เพียงจุดจุดเดียวเนี่ยนะเรามาดูกันครับว่าฝ่ายค้านน่ะผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะครับจะโต้แย้งนะครับกับข้อมูลนี้ยังไงครับ
จุดดำบนผ้าขาวแต่มันเด่นชัดนะคะเล่นอยู่บนผ้าผืนเดียวกันอีกด้วยไม่มองได้ยังไงคะมันก็คือภาพรวมนั่นแหละค่ะและดิฉันขอไม่พูดเรื่องการท้องนะคะเพราะมันคือการสร้างปัญหาให้แก่ตัวเองนั่นแหละค่ะ วัยรุ่นจะรับฟังสื่อเพียงสื่อเดียวค่ะสื่อที่ตัวเองชื่นชอบไม่ได้มารับฟังทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะและวัยรุ่นน่ะไม่ได้มาสนใจด้วยว่าข่าว fake news ที่ตัวเองเคยแชร์ไปเนี่ยมันจะจริงหรือไม่จริงถ้าเกิดมันไม่จริงล่ะคะคุณผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมายตามพรบคำพรบคอมมาตราที่สิบสี่ค่ะ และอย่างดิฉันขอยกตัวอย่างข่าว fake news นะคะ ในแฮชแท็กของโรงเรียนของดิฉันนะคะมีข่าว fake news กล่าวหาคุณครูคนหนึ่งเด็กคนนั้นอ่ะไม่ได้มาสนใจเลยค่ะว่ามันข่าวจริงข่าวปลอมแต่คุณครูคนนั้นเขาออกมาอธิบายแล้วนะคะว่ามันไม่จริงแล้วยังไงคะไม่ออกมาแก้ข่าวนั่นมันสร้างปัญหาแก่คุณครูคนนั้นเลยนะคะและทำให้โรงเรียนของดิฉันเสียหายด้วยค่ะ เด็กไม่ได้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะเรื่องการศึกษา การศึกษาเรียกร้องค่ะแต่เรียกร้องเรื่องอะไรเรียกร้องไม่อยากแต่งชุดนักเรียนมาโรงเรียนไม่อยากเรียนวิชานี้ก็โดดไม่อยากมาเรียนเวลานี้ก็ไม่มาอยากมาเรียนเก้าโมงไม่อยากเรียนแปดโมงแบบนี้เรียกว่าเป็นปัญหาหรือยังคะ ดิฉันว่าปัญหาในวัยรุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะค่ะมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะมองว่าคุณเผชิญหรือว่าคุณกำลังเป็นตัวปัญหาแต่ดิฉันว่านะคะ คุณมองด้วยตัวเองก่อนแล้วคุณค่อยไปมองภาพรวมว่าคุณกำลังสร้างปัญหานั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญกันแล้วครับท่านผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะ fake fake news หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลมาหักล้างกันชัดเจนมากสมแล้วครับที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับเชิญครับผู้ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองครับผมครับ
สวัสดีค่ะดิฉันคือผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนะคะดิฉันคิดว่าทุกคนก็ต่างจะมีความคิดแล้วก็มีสติในการเลือกเว็บไซต์หรือว่าแหล่งข่าวที่มันถูกต้องใช่ไหมคะไม่ใช่ทุกคนที่จะมองว่าอันนี้คือเราต้องแชร์นะเราต้องแชร์นะบางคนก็มองข้ามข่าวนั้นไปว่าความจริงแล้วมันก็เป็นข่าวที่ fake news ถูกไหมคะทุกคนมีสติมีความคิดตัวคุณน่ะก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่คุณก็รู้ว่าจุดด่างพร้อยหรือจุดบกพร่องของการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยมันคืออะไรเราทุกคนรู้ค่ะว่าการศึกษานั้นมันหนักมากมันต้องเรียนมันต้องศึกษาต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมันหนักเกินไปเราอาจจะไม่ไหวนะคะแล้วก็ที่สำคัญในสมัยนี้นะคะเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจพ่อแม่ของเราเนี่ยเราพ่อแม่ก็ต้องหางานมากยิ่งขึ้นหางานทำมากยิ่งขึ้นบางคนตกงานตกงานแล้วก็ต้องสรรหางานใหม่ซึ่งทำงานหามรุ่งหามค่ำกว่าจะกลับมาเราเองก็ทำการบ้านเราก็ไม่มีเวลาที่จะคุยกับพ่อแม่เป็นจุดที่ด่างพร้อยของความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งทำให้เราอ่ะไม่เข้าใจเขาและเขาไม่เข้าใจเราและที่สำคัญนะคะบางคนน่ะมีเงินไม่เพียงพอสำหรับการเรียนก็ต้องออกไปเพื่อไปช่วยพ่อแม่ทำงานสร้างอนาคตให้พ่อแม่และตัวเอง ซึ่งมันเป็นการเสียเวลาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดิฉันเองกำลังศึกษา และกำลังจะจบอีกในสองปีข้างหน้าเพื่อศึกษาต่อในระดับมหาลัย แต่ตอนนี้งานใดๆก็หาทำยากขึ้น ดิฉันก็ต้องคิดว่าเราจะเรียนอะไร เราต้องทำยังไง เวลาเราเรียนเนี่ยเงินของเราจะพอไหม และเมื่อจบไปเราจะมีงานอะไรทำ ซึ่งนั่นมันสร้างความสับสนและสร้างปัญหาให้กับฉันมากๆเลยค่ะ ดิฉันจึงเชื่อว่าปัญหาเนี่ยค่ะ เราอะเป็นกำลังเผชิญปัญหามากกว่าสร้างปัญหาให้กับสังคมขอบคุณค่ะ
การหักล้างข้อมูลครับโต้แย้งข้อมูลนะครับฝ่ายเสนอคนที่สองนั้นเขาก็นะครับในการคิดนะครับแล้วก็คิดว่านะครับวัยรุ่นเนี่ยกำลังเผชิญปัญหามากกว่านะครับเชิญครับผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองครับ
สวัสดีค่ะ การมีสติในการเลือกเสพข่าว แต่ถ้าแต่แต่ด้วยความที่มันเป็นวัยของเขายังไงมันต้องมีความคิดที่จะต่อต้านสังคมแน่นอนค่ะ ซึ่งอย่างที่ท่านประธานฝ่ายค้านของเราได้พูดไปแล้วนะคะ วัยรุ่นคือวัยที่อยากรู้อยากลอง ไม่ต้องการให้ใครบังคับ ไม่ต้องการให้ใครมากดดัน วัยรุ่นจะอยู่ที่ช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า นะคะ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เขามีโอกาสเขาจะทำให้ตัวเองไม่ต้องกดไม่ต้องให้ใครมากดดัน ไม่ต้องให้ใครมาบังคับ และสิ่งนั้นเรียกว่าการฉวยโอกาสค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างเหตุการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ จะมีข่าวการฉวยโอกาสของนักเรียนในโรงเรียนอย่างแน่นอนค่ะ ขอยกตัวอย่างของโรงเรียนเรานะคะ กับแฮชแท็กบวนะบางพานไม่ได้อยู่ในกะลา จริงๆแล้วไอ้ข้อเรียกร้องที่เราเรียกร้องกันอยู่นั่นน่ะ มันได้ตรงเป๊ะกับที่เขาเรียกร้องกันที่ธรรมศาสตร์หรือเปล่า ไม่ค่ะ มันคือการฉวยโอกาสและการฉวยโอกาส เพื่อเรียกร้องความต้องการส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนโดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก สุดท้ายเอ่อเรารู้จักคำว่า จนทำให้เรารู้จักคำว่าสิทธิมากเกินกว่าหน้าที่ สุดท้ายการบอกว่าวัยรุ่นกำลังเผชิญปัญหาเป็นเพียงการแก้ตัวและหลอกตัวเองว่าเราไม่ใช่ตัวปัญหา อย่าทำตัวเป็นกระดาษทรายที่คอยขัดเกลาคนอื่นแต่เรายังหยาบอยู่ค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่า การที่วัยรุ่นกำลังเผชิญปัญหา มากกว่าเป็นตัวปัญหาขอบคุณค่ะ
ครับผู้สนับสนุนคนที่สองของฝ่ายค้านนะครับว่าการบางครั้งเนี่ยการที่วัยรุ่นเนี่ยไปเรียกร้องเพื่อที่จะเอาตัวเองเป็นหลัก นะเปรียบเสมือนตัวเองเป็นกระดาษทรายอยากจะไปขัดเกลาคนอื่นนะนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มีปัญหานะครับอย่าเป็นตัวปัญหานะครับเรียนเชิญครับ ประธานฝ่ายค้านครับมีสรุปประเด็นหลักๆให้ชัดเจนครับให้สองนาทีครับ สองหรือหนึ่งครับ รอบชิงชนะเลิศหนึ่งนาทีครับ สรุปเลยครับแหมคิดว่ารอบชิงชนะเลิศจะให้สองนาที
สวัสดีครับ ยังไงผมก็ยังขอยืนยันนะครับว่าวัยรุ่นเป็นตัวปัญหา แต่คำว่าตัวปัญหาของวัยรุ่นนะครับ เช่นพฤติกรรมครับ วัยรุ่นนะครับ มีความอะไรกล้าครับ กล้าแสดงออก บางทีก็กล้าในเรื่องที่ผิดครับ บางทีเถียงผู้ใหญ่ต่อต้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้บอกว่าล้าหลังครับ ล้าหลังต้องการเปลี่ยนใหม่ ต้องการปฏิรูปใหม่ ทั้งที่บางทีการที่ทำมาก่อนแล้วนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ บางทีเราก็ต้องศึกษาบทเรียนจากบทเก่า เพื่อเพิ่มบทเรียนบทใหม่ที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับ บางทีพฤติกรรมของวัยรุ่นนั้น ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อใครเลยครับ กลับยังเป็นผลเสียทำให้ตัวเองกลายเป็นตัวปัญหาครับ ไม่ว่าชนชั้นรากหญ้าหรือชนชนชั้นที่สูงขึ้น ถ้าเกิดมีตัวปัญหาแกนกลางอย่างวัยรุ่นนี่แหละครับ การพัฒนาก็ล่าช้าไปล่าช้ากว่าเดิมไปอีกครับ อย่างเช่นนะครับ เช่นการที่คุณมาโรงเรียนคุณได้ค่าขนมวันละเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่สมมติได้ หกสิบ บาท แต่คำว่าวัยรุ่นนะครับเข้ามาในกระแสสังคมมากมาย อยากได้เงินเพิ่ม อยากได้วัตถุตามนิยมต้องขอพ่อแม่เพิ่ม ดังนั้นคุณนั่นแหละครับเป็นตัวปัญหาที่ทำให้พ่อแม่ของคุณยากจนลง ขอบคุณครับ
สรุปประเด็นนะครับวัยรุ่นเนี่ยตัวปัญหาเอาเชิญครับจากธงชัยวิทยาครับ
ค่ะที่คุณบอกนะคะว่าวัยรุ่นเป็นตัวปัญหาแล้วตัวคุณเองไม่ใช่วัยรุ่นเหรอคะ คือว่าในสมัยนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยต้องเผชิญปัญหามากมายเลยค่ะ ทั้งที่เราก่อแล้วเราก็ไม่ได้ก่อด้วย ที่คุณบอกว่าวัยรุ่นเนี่ย เรื่องเงินค่าขนมนี่ใช่ไหมคะ มันก็ไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่ มันเป็นแค่เฉพาะบางคนค่ะคุณไม่ต้องเอามาแบบตัดสินไหมว่าแบบว่าเห็นคนนี้ไปขอแล้วทุกคนทุกคนก็ต้องทำแบบเหมือนคนนั้นน่ะ มันแค่เป็นแค่คนเฉพาะบางกลุ่มย้ำว่ามันแค่บางกลุ่ม คนกลุ่มนั้นน่ะ เราจะต้องมองด้วยว่าเขาเป็นตัวปัญหาหรือว่าเขาแค่เรียกร้องความสนใจ คุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆนะคะ สภาพแวดล้อมอะไรใหม่ๆนะคะ ต่างหล่อหลอมนะคะ ให้วัยรุ่นน่ะสมัยนี้เนี่ยกล้าเผชิญปัญหา กล้าเผชิญกล้าเผชิญปัญหาแล้วก็ ไม่ไม่แบบว่า ท้อถอยนะคะ กับปัญหาที่เราเผชิญ คือเรามีอะไรเราก็พูดตรงๆบอกตรงไปเลยดีกว่าที่เราต้องมาเก็บเงียบทำทำไมคะเก็บเงียบไว้คนเดียว ดังนั้นนะคะดิฉันจึงยืนยันว่าวัยรุ่นสมัยนี้นะคะกล้าเผชิญปัญหามากกว่าที่จะ เป็นตัวปัญหาให้สังคมค่ะขอบคุณค่ะ